ศิธา ทิวารี รีบบึ่งเยี่ยม คุณหญิงหน่อย สุดารัตน์เกยุราพันธ์หลังตรากตรำทำงานหนัก จนต้องแอดมิดโรงพยาบาล เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกหก นาวาตรีศิธา ทิวารี แกนนำพรรคไทยสร้างไทยเคลื่อนไหวผ่านทางทวิตเตอร์ แอท ศิธาดิวารีโพสต์ภาพ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ขณะที่กำลังนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล โดยทางด้านนาวาตรีศิธา ทิวารีระบุว่า ลงเครื่องรีบบึ่งมาเยี่ยมแม่ตรากตรำทำงานหนักทั้งทั้งที่รู้ รุ่นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนผลัดคุณหมอมาหลายรอบรอบนี้แม่แอดสุดารา Official ต้องขอพักฟื้นฟูสุขภาพหน่อยหายเร็วๆได้รีบกลับมาเป็นหลักแอนเป็นกลจให้ลูกหลานได้ลุยงานต่อครับ โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงคุณหญิงหน่อย กันมากมาย